I'm coming in hot, you heard me, and I'ma make it rain on the girl who serves me. I'll drink a fifth of vodka till it's gone, and if it feels so good, then it can't be wrong. I'm coming in hot, you heard me, and we be taking shots, and if not, you nerdy.
เอาละครับ เอาละเอา ลืมบท ยาก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมบริเวณเซโต้ในเกมAlan Wake ครับที่เป็นแบบว่า Alan หยุดก่อนนะแต่มันเวชแต่มันหยุดเฮ้ย Alan Wake คนละเวชนี่ Wake ครับโอเคก็คือนี่ first play แล้วคือแบบ สอยมาปุ๊บโหลด กว่าจะโหลดมาครับใช้เวลา1วันก็คือโหลดมาแล้วใส่โน้ตปุ๊บไงแล้วก็มาใส่เครื่องใหญ่ครับ แล้วก็ไม่ได้แตะอะไรเลยเนี่ยคือเปิดซับก่อนครับต้องเปิดซับวิดีโอ community อะไรฟ้า ไม่เคยเห็น ช่างมันนะทีมก่อน โอเคก็เริ่มเล่นกันเลยครับนี่ first play เปิดดูแล้วอาชมมอนชิเมนต์ยังไม่มีอะไรสักอย่าง ระดับ normal
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations.
ฝันร้าย นะ
They're antithetical to the poetry of fear.
มันเป็น คำคมอะไรสักอย่างครับจะเป็นคิง เคยกล่าวไว้
In a horror story, the victim keeps asking why,
ใน เรื่องศักดิ์ศรี
but there can be no explanation, and there shouldn't be one.
มีคิดด้วยว่า ทำไมถึงได้
The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end.
เลขหนึ่ง ที่พวกเราจำได้ตอนจบ
My name is Alan Wake.
ฉันชื่อ Alan Wake
I'm a writer.
เป็นนักเขียนน่ะ เมื่อกี้สปาร์ตาคิงหรือเปล่าหรือไม่ใช่วะไม่รู้เหมือนกันนะ แปลไม่ทันไม่อ่านไม่ทัน
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me.
ฉัน แต่ว่าฝันนั่นนะมัน
It was wild and dark and weird, even by my standards.
มีแล้ว ก็ มีแต่ความมืด เบบี้อะไรวะจน กระทั่งชนิดนี้แล้วตอนเนี้ย
So yes, it began with a dream.
มันก็เริ่ม เหมือนกับฝันแล้วคือมันฝันเกี่ยวกับความมืดเหรอ
Following a typical nightmare pattern,
ตาม ฝันร้าย ไปแต่มันในชั้นช้า
I was late,
ไป
desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember.
ฉันจำมันไม่ ได้
I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
ฉันขับไป เร็วมากแล้วก็เข้าไปในนั้น อุ้ยชนอารันนายฆ่าคน ยุย
I'd seen the hitchhiker too late.
ฉันเห็นแต่ช้าไป วอแซบตายยังนี่ โอ้โหไม่น่าจะรอดอารันฆ่าคน ทำไมเขาตายแล้ว
He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
เราก็ไม่เห็นอลิสอีกเลยอาจจะเอาไฟดับครับ โอ้โหอะไรนี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้โหศพหายครับไม่มีอะไรมากครับศพวินวอล์กมันเก็บรูนไม่มีอะไรมาก ก็เกมนี้ครับมันเป็นเกมที่ไฟฉาย
Suddenly, his body was gone.
ศพของซันดี้หายไป episode ที่1 Nightmare
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
ช็อต โอ้โหโคตร lag frame rate โคตรตก What frame rate เหลือ16ครับนี่มันโคตร lag โอเคก็ขึ้นแล้ว ต้องการโอ้ยไม่ต้องสลับโอเคโอ้โหแม่งอย่าง lag มากครับ เดี๋ยวขอไปแวะไปดู กราฟิกก่อนนะ นี่ก็ปิดแล้ว นี่ก็ low หมดแล้วนะเว้ยโอ้โหสเปคไม่ถึงเหรอ ไม่เป็นไรครับแล้วก็ โคตร lag โอเค ตอนนี้โอ้โหแม่ง lag มากครับ ไป กด shift เพื่อ sprint เฮ้ย มีวันเหนื่อยไหมเนี่ย ตอนนี้ frame rate ตกอยู่ที่18นะครับคณะโอ้ไฟ frame rate นี่ frame rate frame rate
I had to go to the lighthouse.
ฉันต้องไป ที่หอคอยนั่น
I knew there was something important waiting for me there.
เพราะมันมีอะไรบางอย่างรอฉันอยู่หอประภาคารนะไม่ใช่หอคอย มานี่มัน smooth มันก็ smooth นั่นเนี่ยเดี๋ยวขอปรับได้ไหมเนี่ย smooth อะ ไม่ค่อยชอบเมาส์มัน smooth นะ ปรับไม่ได้หรือ โอ้ช้ำเลยครับไป ที่ lighthouse ตันตันลาตัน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 โอ้ไฟอาจจะ สวัสดีครับมิสเตอร์ใครก็ไม่รู้นะแล้ว มาชักกระตกโอเคครับโอ้ว้าวว้าว
You don't even recognize me, do you, Ryder?
เอาผิด แม่งเมาส์เร็ว
You think you're God?
นายคิดว่าเราจะไปไหนโอ้โคตร แหลก
You think you can just make up stuff?
ผมเมาส์
Play with people's lives and kill them when you think it
ผมแป๊บนึงผมไม่ได้แปลแล้วดูแค่ต้องวิ่งผมนี่วิ่งเลย space เพื่อ jump โอเคครับอ้าว เมื่อกี้เมาส์โคตรเร็วกับหัน อ้าว
You missed your deadline!
แกน่ะอะไร deadline โอ้โห shift เวนเฮ้ย come on หลบดิโอ้ เออหลบไม่ทัน เขาจะ หลบได้ นายอยู่ฉันไม่ได้ come on มีขวาหรือผมมีหลบ อุ้ยโอ้ยหลบ หายไปแล้ว
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
ผม ฉันพยายาม เข้าใจฮิก แปลไม่ทันแบบ แล้วคือมันปรับมุมได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงมันปรับอ๋อปรับได้โอเคครับจะได้แบบเล่นง่ายๆหน่อยไง แล้วเมาส์นี่โคตรเร็วเลยนะแบบหันปุ๊บนี่มัน360องศาแล้วคืนในเมนูนี่โคตรช้าแป๊บนึง เมาส์ความเร็วเมาส์อยู่ไหนฟ้าอันนี้ป่ะ อันนี้ใช่ไหม โอเคค่อยชั่วหน่อยไฟดับ
How does it feel to die by the hands of your own?
รุด ชิปเพลงแล้วจะรู้สึกไงถ้าตายด้วยมือของฉันล่ะ โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเว้ย ใจเย็น ใจเย็นเลยนี่ปีใหม่มันเกี่ยวอะไรวะวิ่งดิครับ อารันวิ่งอารันอย่าหยุดนะวิ่งนะ ผมนี่วิ่งวิ่งแล้วก็กระโดด เป็นมาริโอวิ่งเอาเหนื่อยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยเว้ยผมนี่เหนื่อย แต่รอดไม่เหนื่อยสแตร์หมดสแตร์ดูยังไงฟ้า
This way, this way!
ทำนี้นี่เอาเฮ้ยมีคนอยู่เว้ยสวัสดีสวัสดี สวัสดีมนุษย์เสื้อเขียวกับเหลืองสวัสดีครับ
Hurry!
เร็วๆสะพานนี่ขาดเลย บ้าน มิสเตอร์เวสใช่ป่ะ จำได้เปล่าอ้าวไม่ทันไปแล้วปิดประตูอ้าวประตูปิดเว้ย ไม่
Oh no!
โอ้ไม่นะ เอาเฮ้ยมันมีขวานยิงมันหยุดนะ ยิงไม่ เวได้ตายไม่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  โหตายอัดหน้าเลย เลือดไม่หยดเลือดไม่ไหล สวัสดีมิสโอ้โหมิสเตอร์ใครก็ไม่รู้อย่าหันมาสิเรากลัว เอาครับ
I was trapped.
ไม่กับดักว่ะ
There was no way out.
ไม่มีทางออกจากที่นี่เลย โอ้ ตายโอ้โหหาของตาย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  หัวเราะทำไมกูกลัว อย่าหัวเราะเรากลัวนายอย่าตลกเดี๋ยวจะตกตะลึง เดี๋ยวดิหาทางไปดิ โอ้โหโอ้ โห
The cabin was a death trap.
แค่มันเป็น กับดักว่ะฉันต้องออกจากที่นี่จะออกยังไงล่ะพี่
I had to get out.
กับดักตรงประตูนี้เปล่า โอ้โหอีกแล้ว ไหนวะอ้าวประตูเปิดแล้ว อุ้ย เวนเอ้ย โอ้โหเอาแสง
Follow the light.
ตามแสงไปซะ อ๋อต้องตามแสงแสงต้นแสงใช่ไหมแสง ทำไมตันวะเอาแสง
You are hurt.
นายบาดเจ็บ นี่
You should go into the light.
นายต้องเข้าไปใน แสง
You are only safe there.
มันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดอ้าวแล้วใครมาบอกเราครับขอบคุณขอบคุณจริงๆที่มาบอกว่ามันไม่มีแสง โอ้มันคือ save point ของเรานี่เอง เยี่ยมไปเลยป้าครับไฟแม่งดับเลย
Well done.
เยี่ยมมาก
I have something important to tell you.
ฉันมี บางอย่างจะให้แอร์จะบอก นายเนี่ย
It goes like this.
มีแบบ นี้นะ
For he did not know
สิ่งนายไม่รู้
that beyond the lake he called home
ก่อนที่มันจะอะไรวะบ้านของเขา
lies a deeper, darker ocean green,
The Deeper Darker
where waves are both wilder and more serene.
Green พระเจ้านี่ นะ
To its ports I've been.
นายเข้าใจไหมไม่
To its ports I've been.
เข้าใจเลยครับพระเจ้า
Do you understand?
No.
ไม่อะนั่นไง
Follow my light.
ตามแสงฉันไปซะ โอ้ โว้ เฮเต้ แสงสุดยอดโอ้โห ขอบคุณจริงๆ
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous.
จะสอนนายฝันนายสอน นายแต่
It's sleeping now.
ความมืดอันตรายเนี่ย
When it feels you coming, it will wake up.
หลับซะ แล้วเมื่ออานายสึกนั้นนายจะตื่นขึ้นไม่มี
There's no time. I can only show you the most important thing.
เวลา แล้ว ฉันไม่สามารถ ฉันสามารถโชว์นายแค่บางอย่างเท่านั้น โอเคเอ้า
The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now.
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
The darkness protects him from all harm.
ความ มืด
Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again.
เก็บ
Here, take the light.
อ๋อ ไหนไลท์ วิโอ้โหพระเจ้าไฟฉายขอบคุณครับ
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
Burn focus ผ่านหมด ยังไงต่อวะยิงไงปืนไม่มีฮะ อ๋อนี่ไงตัวแตก แล้ว
You did it.
นายทำได้
Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him.
ตอนนี้ ไม่มี ความมืดคุ้มกันแล้ว ตอนนี้แหละ
He can't be saved.
เขาไม่ ปลอดภัย แล้ว
He's still a threat. He is still your enemy.
เรา สามารถจัดการ เขาไปสโตร์เราเขาไปเอาปืนไปซะขอบคุณพระเจ้าที่ให้ปืนผมนะ
Here, take the gun.
ไม่ตายหรอกเว้ย ผมไม่ตายเว้ยผม Alan Wake นี่ slow motion โอเคครับใส่กระสุนซะ
Good. You've done well.
เยี่ยมมาก นายทำได้ดีมากจำไว้ซะ
Remember what I've taught you. That is all.
นั่น คือหมด
I will give you back your dream now.
ฉันจะกลับมาในฝันนายอีกไม่ช้าพระเจ้าอย่าเพิ่งไปมันคือใครฟะ
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
ในฝันร้ายนั้น ความกลัวของความมืดอ่ะ มัน
The lighthouse was the last safe place on Earth.
อยู่ ในโลกนี้จนหมดแต่ lighthouse คือที่ปลอดภัยสุดในโลกแล้วตอนนี้เพราะมันมีไฟใช่ไหม และนั่นแหละคือเหตุผลโอเคครับผมนี่ได้ follow the light เลยไป อึแหลกแหลกกระตุก
You made me this way,
ไหน
and now I'm gonna kill you.
ผมนี่ส่องไฟฉายเลย เอาหาย มาอย่าทำอะไรเราเอาไปไหนแล้วเรามีไฟฉายเฮ้ย มานี่เอาเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้ยผมมีไฟฉายเว้ย slow motion ไปใส่กระสุน บอกแล้วผมมีไฟฉายแล้วไปทางไหนวะเนี่ยงงทางเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเว้ยเยอะเว้ย โลบ โลบโอ้โหโดนลงไปมาริโอวิ่งดิครับรออะไร โอ้นี่มีไฟนะไม่เป็นไรมันมีไฟมันปลอดภัย นายตาย เหมือนกับข้าวโอ้นี่มันมี illusion เฮ้ยหลบ โอ้ยเจ็บผมเจ็บดิเว้ยไป วิ่ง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 อลันวิ่งดิอลันวิ่ง กูไม่ตายกูเป็นพระเอก อย่า เราขอร้องเฮ้ยเอื้อแสงสว่างอ้าวไฟดับ
I can keep this up.
แกไม่สามารถทำนี้ตลอดกาลเลยเว้ยโอ้โหชิเพกแล้วมี วิ่งดิอลันวิ่งอลันอลันประภาคารอยู่ข้างหน้าเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถ อภิธานรถบินได้ โอ้ยวิ่งไม่ไปแล้วเหนื่อย แม่งเหนื่อยอลันเหนื่อยอลันเหนื่อยเอาตกอลัน โอ้โหอะไรตกมาข้างหน้า เหนื่อยอลันเหนื่อยอลันเหนื่อยไฟเอาไฟนั่นไฟเจอแล้ว ที่ปลอดภัยนะมันต้องเข้าไปในไฟ โอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยสแตร์จะหมดโอเค โดด หลบโอ้แสงสว่างเยี่ยม ปลอดภัยนะมั้ง ไททันหรือไงวะ อะไรครับผมเห็น อะไรเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย รอด แสงสว่าง ต้องตามแสงสว่างไป และนั่นคือ Alan Wake แต่ไม่เคยหยุด นั่นไงแสงสว่าง เฮ้ยอู่ไฟดับเฮ้ยจ่ายค่าไฟสิเฮ้ยไม่จ่ายค่าไฟชิบเพกอะ ตายห่า มันไม่จ่ายค่าไฟครับไฟเลยดับชิบเพกอะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา เธอไอ้เขาอยู่นี่ อารันตื่นได้แล้ว
<gasps>
เ
Baby, just another nightmare.
ฮ้ย มันเป็นแค่ฝันร้ายนะทุกอย่างโอเค
Everything's fine. You dozed off.
แค่หลับไป
Right.
ใช่
Being more than dozed off with the news for everyone.
ทุก อย่างมากกว่า แค่หลับไปนั่นแหละเป็นข่าวมาจากทุกคนฮะ
Cheer up, handsome.
น่า
We're here.
พอเราอยู่นี่แล้ว อยู่ไหน เราอยู่ไหน เราเมื่อกี้แค่ฝันร้ายโหฝันร้ายที่โคตรระทึกเลย แต่ก็ฝันจริงเพราะว่าไอแสงก็ยังบอกเราอยู่ไงว่านั่นคือฝันของนายอลัน โอ้เรือข้ามแม่น้ำยินดีต้อนรับสู่บริงฟอลสะพานฟอลใช่ปะวะหรือชื่อเมือง ไม่ใช่บริงนี่มันสะพานนี่หว่าสะพานตกเหรอโอ้ นี่ครับนี่คือเมืองอ๋อไม่บอกนี่ผมนึกว่าห้างสรรพสินค้าไม่ใช่ละเล่นจะเล่นมุก โอเค ว่า โอเคนะครับเจอกันเดี๋ยวนี้
Let's act like we're on vacation.
เดี๋ยวก็พ่อจะถึงแล้ว เนี่ย
Go stand next to that old gentleman there.
เตรียมไป โอ้ยเมน
I want a shot of you with the town in the background.
ส์ โอเคนะว่าเจอกัน
Sure. I'll even give you a title for the shot.
ได้เลย
A city boy, moments before he got eaten by a bear.
City Boy โอเคนะครับก็เจอกันผ่านหน้าสวัสดีบ๊ายบายลาก่อยลาก่อยลาก่อยแล้วก็ลาก่อยครับวิวสวย
Damn yuppies.